You can it back there. Back there. สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่สนามบินแล้วนะคะ เวลาประมาณยังไม่10โมงเช้านะคะ ออกจากบ้านกันตั้งแต่8โมง เห็นได้ข่าว คนเยอะมาก ไม่อยากตกเครื่อง เราบินกันตอนเที่ยงนะคะ เข้ามาเรียบร้อย คนไม่เยอะ สบายๆ มากินมื้อเช้ากันก่อนนะคะ ใครที่สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมพ่อโอ๊ตกับมิสเตอร์นั่งห่างกันล่ะ พ่อโอ๊ตกับมิสเตอร์เป็นแบบนี้ละค่ะ <laughs> ตอนนี้มานั่งรอที่ gate นะคะ รอกันยาวไป ตั้งแต่คนไม่มีจนคนเต็ม <laughs> กินอิ่มแล้ว มานั่งรอ ยังอีก2ชั่วโมงนะจ๊ะ เดินทางเรามาก่อนเวลาเยอะๆเนี่ย ก็ต้องนั่งรอนะคะ หาอะไรทำเพลินๆ นั่งดูทีวี นั่งเล่นคอมพิวเตอร์เล่นเกมว่าไปแล้วแต่คนนะคะ ดีกว่าเสี่ยงมาระยะเวลาเผื่อไว้แบบชั่วโมงนึงเงี้ย รถไม่ติดก็จริงนะ ตอนที่เข้ามาเช็คเนี่ย เป็นช่วงเทศกาลนะ ยิ่งสายยิ่งแถวยาวเหยียดนะคะ อย่าเสี่ยงกันนะจ๊ะ เผื่อเวลากันไว้เยอะๆ มีหลายคนเลยนะที่โบได้พูดคุยกับเขาเนี่ย เขาเผื่อเวลา 3-4 ชั่วโมงก็มีนะ โพสกับมิเตอร์ยังไม่ได้เผื่อขนาดนั้น เดินทางอย่างมากอ่ะ ก็ประมาณ2ชั่วโมงเต็มที่นะ รถไม่ติดก็มาเร็ว อย่างวันนี้เนี่ย เราเผื่อ2ชั่วโมงนะ ปรากฏว่ารถไม่ติด ก็มาถึงเร็วก็กลายเป็น3ชั่วโมงนะ เรามีเวลาอยู่ในสนามบินก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะจ๊ะ สังเกตมิสเตอร์นะคะ <laughs> เขารำคาญเสียงเครื่องดูดฝุ่น ทนไม่ไหว ลุกหนีไปเลยโป๊ตก็อัดวิดีโอพูดไป กลับมาได้หนังสือมา1เล่ม <laughs> ไปแล้ว เครื่องบินลำนี้ไม่มีทีวีให้ดูนะคะ บินแป๊บเดียว ชั่วโมงเดียวก็ถึงนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราไปต่อสนามบินที่เราไม่ได้ไปบ่อยๆนะคะ โป๊ตไม่คุ้นเคยกับสนามบินที่ดีทรอยต์นะคะ เดินไกลพอสมควรนะคะ เดินเข้าอุโมงค์ด้วย มีเวลาเหลือเฟือ 2 ชั่วโมงครึ่งรอต่อเที่ยวนี้นะคะ เที่ยว2สิ ระทึก มิสเตอร์บอกว่า ในป้ายประกาศว่าใต้อุโมงค์เนี่ย มีแสดงไฟด้วย ไม่เห็นจะมีเลย <laughs> ไปกดปุ่ม
ก่อน นะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ด้านบนนะคะมีรถไฟด้วยนะคะ เป็นรถไฟ ภายในอาคารนี้แหละ วิ่งไปวิ่งมานะคะ เราไม่ได้ใช้เพราะเวลาเราเหลือเฟือมากๆนะคะ เดินค่ะ ปกติเดินทางต่อเครื่อง ที่เกตไหนก็ตามนะคะ มิสเตอร์ชอบเดินออกกำลังกาย
อันนี้คือ A35 นะ เราไป A11 นะ ยาวไกลจ้า
โป๊ตก็เดินตามไปอัดวิดีโอไปนะคะ เพลิดเพลิน ทริปนี้แหละ มีเหตุระทึกค่ะ เดินไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> เพราะอะไรเหรอ ที่สนามบินที่2ค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนสนามบินที่2นะจ๊ะ ที่ มินิอาโพลิสจ้า ตอนนี้เดินไปที่เกตก่อนนะคะ
ถึงแล้ว เรายังมีเวลาอีกตั้ง2 ชั่วโมงจะไปเดินสำรวจตรงนั้น เช็ดบาร์
จากประสบการณ์ที่เดินทางไปต่อเครื่องนะคะ สนามบินใหญ่มีศูนย์การค้า <laughs> ไม่ใช่ศูนย์การค้า ศูนย์อาหารน่ะ เขาจะมีหลายจุดมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย โบ๊ทกับมิสเตอร์อ่ะ ก็จะกินอะไรที่มีใกล้ๆ gate นี่แหละ เราจะไม่เดินไปไกลนะคะ ขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ อีก 1 ชั่วโมงสั้นๆ โบ๊ทลืมเอาหูฟังมา โบ๊ทก็ได้จากเดินทางเหมือนกันนะคะ เสียบเพื่อจะดูหนังนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะ มิสเตอร์มีหูฟังแบบ ใช้บลูทูธแต่ ต่อกับทีวีของ ในสายการบินไม่ได้ โบ๊ทเดานะคะ เขาน่าจะใช้ได้อะ ต้องจำ password login สมาชิกของสายการบินที่เราใช้ได้ด้วย เราสองคนไม่เคยจำเลยค่ะ ก็ใช้แบบเสียบไปนะคะ คราวนี้ก็ได้มาอีก 2 ชุดนะคะ ก็สะสมไปนะคะโป๊ตมีที่บ้านอยู่ 2-3 ชุดเหมือนกัน ลืมนะคะ เดินทาง ก็ดูหนังกันไปเพลิดเพลินเลยนะคะโป๊ต ว่าจะอ่านหนังสือที่มิสเตอร์ซื้อมา ดูหนังดีกว่าโป๊ตไม่ชอบอ่านหนังสือหรืออ่านอะไรใน ระหว่างเดินทางบนรถเหมือนกันเวียนหัวนะคะแต่เดินทางเครื่องบินเดินทางเรือสำราญเนี่ย นิ่งไม่รู้สึกนะคะ โป๊ตชอบดู แอนิเมชัน <laughs> สนุกดีโบ๊ทอยากจะวาดการ์ตูนแล้วทำแอนิเมชันได้ตั้งแต่โอ๊ตเรียนที่อเมริกาแล้วล่ะ แต่ ความสามารถไม่ถึงแล้วโอ๊ตเรียนมาพื้นฐานไม่ได้ไปเรียนต่อไง เพราะถ้าเรียนต่อก็ต้องใช้เวลาอีกหลายปีแล้วก็ใช้ตังค์ด้วยแต่ได้ตังค์ถ้าเรียนต่อขอมิสเตอร์เขาก็ให้แล้วนะ มาถึงปลายทางแล้วนะคะ
ถึงปลายทางแล้วนะคะ คริสต์มาสคนเยอะ เยอะกว่า Thanksgiving อีก แสดงว่ามีคนอยู่ที่ North Dakota เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> รัฐที่ห่างไกล มีเรื่องเล่าให้ฟังระหว่างเดินทาง
เที่ยว2นะคะกำหนดเวลา Original เลยเนี่ย เราถึงสนามบินแล้วเหลือเวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้นในการวิ่งให้ทันนะคะ ปรากฏว่าโชคเข้าข้างเราค่ะ ไปถึงก่อนเวลา 20 นาทีนะคะ แต่เกตก็ไกลนะคะ โชคดีชั้น 2 คือตรงที่เราได้เข้าสนามบินเนี่ย อยู่ใกล้กับรถแทรมพอดีเลย ก็คือรถไฟที่วิ่งภายในสนามบินระหว่างอาคารนั่นเองนะคะ ปกติเราเดินเราไม่เดินแล้วจ้า เพราะสนามบินที่มินนิอาโพลิสกว้างมากนะคะ เราวิ่งเข้ารถไฟแล้วก็ไปที่เกตได้ทันเวลานะคะ เดินหอบแฮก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 เลยค่ะ ปรากฏว่านั่งบนเครื่องบินได้สักประมาณ 5 นาที กัปตันประกาศว่า delay เล็กน้อย ต้องรอเที่ยวบินที่ล่าช้า <laughs> คริสต์มาสปีนี้นะคะ อากาศไม่หนาวมากเหมือนปีผ่านๆมานะคะ มีหิมะนะคะ มีน้ำแข็งบนพื้น ขับรถต่ออีก 2 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างทางหมอกหนานะคะ มองไม่เห็นถนนเลยโบ๊ทหวาดเสียวโบ๊ทหลับไปเลยนะจ๊ะ พักที่โรงแรมเดิมนะคะ ใครที่ดูวิดีโอ North Dakota ป้าโอ๊ตบ่อยๆ ที่เดิมนะจ๊ะ อาหารเช้าเดิมๆนะคะ สิ่งที่แตกต่าง ไก่ทอดบ้าง ซอสเซจบ้าง แฮมบ้างนะคะ เบคอนบ้าง ก็เวียนกันไปอยู่เท่านี้ นอกนั้นเหมือนเดิมทุกประการนะคะ บางวันมิสเตอร์ลงมากินด้วย วันไหนมิสเตอร์ไม่ลงมาก็ลงมาคนเดียว แล้วก็เอาอาหารขึ้นไปที่ห้องให้มิสเตอร์นะคะ ด้านหลังของห้อง เช้านี้นะคะ
ครั้งนี้นอนชั้นล่างกันค่ะ
จะดูพระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ขึ้น
มีรถมาจอดบังทัศนียภาพซะงั้น <laughs> อากาศดีนะคะ ไม่หนาวมาก มีความเย็นของน้ำแข็ง
Good morning ที่ North Dakota นะจ๊ะ เช้านี้อากาศไม่แย่นะ ไม่หนาวมาก อากาศเหมือนที่เดลาแวร์เลย สบาย ไปเจอกันที่ ranch นะจ๊ะทุกคน อยู่ที่บ้านแม่มิสเตอร์นะคะ เป็นวันที่อากาศดีจริงๆ ไม่หนาวเหมือนกับที่มาหลายๆ ครั้ง หนาวสั่นนะคะ ฟ้าก็ใส ไปเจอกันที่ ranch นะจ๊ะ <laughs> มีคนถามว่ามีหิมะเยอะไหม มีร่องรอยน้ำแข็งนะคะ อากาศเย็นมาก่อนหน้านี้ที่โบจะมาถึงกัน นั่นไงหิมะ
แต่ไม่มีลมแรงๆนะคะ นี่ที่ ranch เราไปที่ ranch กัน อยู่สัก2หรือ3ชั่วโมงนี้แหละ มิสเตอร์ก็ช่วยแม่นะคะ หิ้วของ หิ้วอาหารแมวนะคะ อยู่แค่นี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะ เพราะมีนัดกินอาหารเย็นที่บ้านญาติตอนเย็นๆนะคะ คริสต์มาสจ้า เรามีกินอาหารเย็นกัน 2 วันนะคะ วันที่ 24 คริสต์มาสอีฟ กับวันที่ 25 คริสต์มาส บ้านญาติ 2 บ้านนะคะ กินจนแน่น กินจนบอกไม่ได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย <laughs> อาหารฝรั่งอ่ะ โปรอะเลือกกินที่โปรอะถูกปากก็จะเป็นผักแซลมอน แฮม ส่วนใหญ่ก็มีเท่านี้นะ แล้วก็ผักผลไม้นะคะ อื่นๆไม่ได้กินแหละ ไม่ชอบ เผื่อว่าใครมีคำถามว่า ปนไม่ช่วยมิสเตอร์กับแม่ทำงานหรอ <laughs> โปช่วยนิดๆหน่อยๆค่ะ ช่วยเท่าที่ทำได้
มาถึงบ้านทุ่ง 10:30นะจ๊ะ ฟ้าใสเวลา
แล้วโบก็มาเดินถ่ายรูปอัดวิดีโอไปนะคะ
ฟ้าสวย
ทุกครั้งที่โบไปบ้านแม่มิสเตอร์หรือบ้านญาติเนี่ย ไม่มีใครเขาใช้ให้โบทำอะไรหรอก โบอะเสนอตัวทำเอง ทำเท่าที่ตัวเองทำได้นี่แหละ
ร่องรอยของน้ำแข็งละลายนะคะ หิมะตก โบ๊ทก็ช่วยมิสเตอร์เขากระเทาะ น้ำแข็งตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ช่วยแม่ถือถังนมเดินตามเข้าไปด้านใน
ต้อง เจาะน้ำแข็งออกนะจ๊ะ
บ้านเก่าๆที่เห็นนั่นแหละ
ถ้าไม่งั้นเดินลื่นเลยตรงนี้
โบ๊ทไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าข้างในเนี่ย ไม่ จะลงตา <laughs> มีกองฟางเยอะแยะเลยนะคะ เป็นคอกไก่เก่านะคะโบ๊ทเดินเข้าไปนี่โบ๊ทต้องกลั้นหายใจ
นี่มิสเตอร์ไถออก ไปเยอะเลย
เพราะว่าเป็นภูมิแพ้ไง ไปบ้านญาติเนี่ยโบ๊ทก็ช่วยเขาล้างจานนะคะ ก็ทำที่โบ๊ททำได้นั่นแหละ
ไม่มีทราย
ถ้าไม่ทำอะไรก็ไม่มีใคร
ถ้ามีทรายไถเสร็จแล้วเอาทรายมาโรยจะละลายเร็ว
ให้ทำอะไรเหมือนกันนะคะโบ๊ทเป็นนักท่องเที่ยว
ไม่ใช่ทรายเด็ก เกลือ I mean salt. You have salt?
No.
No.
ปีนี้นะคะโบ๊ทออกมาช่วยทำนั่นนี่ข้างนอกได้บ้าง เพราะว่าอากาศไม่หนาวมาก โบ๊ทซื้อกางเกงใหม่ด้วยแหละ กางเกงอย่างหนาเลย แล้วก็ใส่เสื้อ ที่เป็นรัดๆเขาเรียกเทอร์มอลด้วยนะคะ ประกอบกับไม่มีลมพัดนะคะ ที่ผ่านมาอยู่ข้างนอกไม่ไหวเลยนะคะ อยู่ได้ไม่ถึง 5 นาทีเนี่ยโบ๊ทก็ต้องแจ้นเข้าบ้านแล้ว ปวดมือปวดหน้าชาหน้าไปหมดเลย มาตอน Thanksgiving นะคะ เดือนพฤศจิกายนเนี่ย ลมพัดตลอดเวลาเย็นเฉียบเลยนะคะ หนาวกว่าคริสต์มาสเยอะมากๆนะคะ ออกมายืนข้างนอกช่วยมิสเตอร์กระเทาะน้ำแข็งเนี่ย ยังชิวๆเลย <laughs> ไขมันโบนี่ไม่หยดเลยนะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่บ้านญาตินะคะ ได้เห็นของกินแล้วเป็นยังไงล่ะ ของหวาน
จูจู
ของคาวนะคะ
เลยนะจ๊ะ
ปีนี้ญาติเขาทำเนื้ออย่างเดียวนะ โบ๊ทไม่ได้กิน ปีที่แล้วเนี่ยมีหมูด้วย อร่อยนะคะ
Nice cut. One more, one more.
โบ๊ทดีใจที่ไม่มีไก่งวง
One more cut.
เพราะเพิ่งกินไก่งวงตอนเดือนที่แล้วเพิ่งมาไง แล้วมีไก่งวงอีกนี่ โบ๊ทก็นึกถึงคนกินคงจะเบื่อแย่เลยกินติดกันนะคะ บ้านที่2วันพรุ่งนี้นะคะ คือ คริสต์มาสเนี่ย ก็ไม่ได้ทำไก่งวงเหมือนกันนะคะ มีเป็นแฮม แซลมอนนะคะโบ๊ทก็กินได้
I did the free trial for what, 3-4 months?
เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะ ของขวัญไม่ได้คาดหวังหรอกว่าจะได้อะไร เพราะว่าไม่ได้อยากได้อะไรนะคะ ก็แลกกันเป็นธรรมเนียมเฉยๆนะคะ แล้วแต่บ้านนะ บ้านใครที่เขาไม่ต้องแลกแล้วก็ได้ ส่วนบ้านใครที่ยังเป็นธรรมเนียมปกติก็แลกกันนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นทุกทีแหละว่าจะได้อะไร เพราะไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะได้อะไรแบบไหนอะแค่มีของขวัญให้แกะก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ ของกินเนี่ยก็จะเป็นขนมหวาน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 นะคะ คุกกี้ช็อกโกแลต พวกเจอร์กี้เนื้ออย่างเงี้ย แล้วก็อื่นๆแล้วแต่ว่าญาติเขาจะให้อะไรกันนะคะก็ได้สบู่อย่างเงี้ย ถุงเท้านะคะ ได้ตังค์บ้าง
Oh, it's from Deadwood.
They're handmade truffles from Deadwood.
Nice.
What kinds did you get?
Chocolate pie.
Oh, they're inside.
How do you know what kind?
The thingy is inside.
Open, open.
Pretty good pie, isn't it?
Top and key whites.
โอ้อะ
Oh, it says buttercream, New York cheesecake.
สวัสดี Merry Christmas วันนี้วันที่ 25 นะจ๊ะ อีกวันหนึ่งที่เราจะไปกินบ้านญาตินะคะ เมื่อวานเป็นคริสต์มาสอีฟกินไปแล้วหนึ่งรอบ วันนี้ไปอีกหนึ่งบ้าน อากาศไม่หนาวมาก สบายๆ หิมะไม่ตกอีกตอนที่เราอยู่ตกก่อนหน้านี้นะคะ ไปบ้านแม่กันก่อนไปเปิดของขวัญกันก่อน อยากกิน French toast อีก วันนี้ไม่มี French toast อร่อย เรามาเปิดของขวัญกัน ของขวัญนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เยอะนะจ๊ะ มีเมื่อวานมาเล็กน้อยแล้วเหมือนกันนะ ที่แกะ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง ตื่นเต้น ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรเท่าไหร่หรอก ตื่นเต้นตอนแกะนี่แหละ ขนมทั้งถุงเลย อันนี้ของมิเตอร์
สบู่กับโลชั่น อัน นี้
What kind of soap?
ของญาติ Handmade soap ว้าว แวะเวทาดาช็อกโกแลตจ้า
They're on the counter if you want the scissors, Darren.
ไทย พีนัท
Yeah, I got it.
<laughs> อันนี้เป็นซอสถั่วนะจ๊ะ ขนม โอ้ช้อนน่ารัก
Just rip the back.
โชว์โชว์
Different flavored.
Sodas.
อ๋อ มีแต่ของกิน ของมิสเตอร์ <laughs> โชว์โชว์
I looked for
เนาะ
Darren and Pablo.
อะไรนะ
I think that smaller one was.
อ๋อ Asian noodle
What is it?
<laughs> Noodle
Oh,
Asian noodle
okay.
<laughs> พออยู่ไหมอ๋อ this one this one
Right. Those two are yours and Darren's.
Thank you, it's for me.
Oh, okay.
And Travis.
Oh, I found a treasure. Thank you, Mom.
<laughs>
No.
Well, you got warm winter gloves, huh?
Yeah, another flashlight.
Yeah, exchange. <laughs> Give small one, get a bigger one. <laughs> Yeah,
Oh, I missed it.
that's what we looking for <laughs> yesterday.
Oh, that's from you?
Him bigger one because he had big foot.
Oh, you have one? You like it?
Yeah, I use it about 4 times a week.
Well,
We're at the desk where.
สนุกไหมล่ะ สนุกสุดๆเลย
what?
Guess I didn't know that.
คริสต์มาสคุกกี้
That would make sense then.
I had to
Who's they?
Well, every time, you know, a truck comes in, it seems
เช้านี้มิสเตอร์ลงมากินมื้อเช้าด้วยนะคะ โบ๊ทเห็น sausage แล้วดีใจมาก เพราะโบ๊ทเบื่อไก่ทอด อาหารเช้าเหมือนเดิมทุกอย่าง เพิ่มเติมคือปริมาณนะคะ บางวันแขกน้อยของน้อย แขกเยอะของก็เยอะนะคะ ด้านหลังห้องโบ๊ทก็เปิดดูทุกเช้าเหมือนกันนะคะ ช่วงเวลาประมาณ7โมง7โมงครึ่งนี่แหละ เราลงไปกินอาหารเช้าตอน6โมงครึ่งนะคะ เพราะว่าไม่อยากลงไปตอนสายของก็จะเละเทะเหลือน้อยนะคะ เรากินอาหารกันเสร็จแล้วมิสเตอร์ก็นอนต่ออีกประมาณ2 ชั่วโมง
ยังไงต่อ
ตอนสายๆ
โฟมโฟมโฟมโอ้
ออกมาที่บ้านแม่นะคะ เอารถของแม่ย่ามาล้าง <laughs> เหมือนเล่นสวนสนุก อันนี้เป็นครั้งที่2เลยนะ ที่เอารถมาล้างที่อเมริกาเนี่ยโอ้โอ้ข้างหลังข้างหลังอันนี้ฉีดน้ำเสร็จแล้วประตูเปิดเอาลงโอ้นั่งรอพิซซ่านะจ๊ะ ร้านเนี้ยเขาเคยเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาเปลี่ยนเจ้าของโหวันนี้เฉอะแฉะเล็กน้อย ฝนตกเหรอเนี่ย วันนี้เราย้ายเมืองแล้วนะจ๊ะ เพราะเราจะบินกลับพรุ่งนี้เช้า น้ำแข็งลื่นนะเนี่ย ลื่นปึ๊ดๆเลยแหละ ต้องเดินระวังนะจ๊ะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด เย็นนะคะ ฟ้า ไม่ค่อยสดใส เมฆเยอะนะคะ มาแวะบ้านแม่ มาลาแม่ก่อน มิสเตอร์แวะเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อกาแฟโบทให้มิสเตอร์ซื้อผักทอด เขาไม่มี เขาทำของทอดไม่มันดีโบชอบอากาศเย็นเยือกมาก นี่โบใส่เสื้อ2ชั้นแล้วนะ ไม่รวมเสื้อโค้ทนะ เข้าในบ้านก่อนนะจ๊ะ หนาวจ้ะ เราบิน 7:40 นะคะ ออกจากโรงแรม เนิ่นๆ เราออกจากโรงแรมตี 5นิดๆนะคะ เพราะประสบการณ์เมื่อ Thanksgiving รอแถวเป็นชั่วโมงเลยนะคะ เผื่อไว้ต้องขูดน้ำแข็งจากรถก่อน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือไปถึงสนามบินโล่งโจ้งเลยนะจ๊ะ แล้วเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์เช็คกระเป๋าก็ยังไม่เปิด บอกว่ารอ 6 โมงนะคะ ก็รอไปก่อนนะคะ ครึ่งชั่วโมง <laughs> การเดินทางค่ะกลับนะ ไม่มีปัญหา เราเดินทางปลอดโปร่ง gate ที่เราขึ้นเที่ยวต่อไป อยู่ใกล้กับ gate ที่เราลงพอดีเลย ออกมา เขากำลัง boarding กันพอดีเลย ไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำนะคะ ได้นั่งตอนท้ายใกล้ห้องน้ำสบาย เข้าห้องน้ำบนเครื่องบินนะคะ ปกติโบเราไม่ใช้ห้องน้ำบนเครื่องบินเลย เวลาเดินทางสั้นๆในประเทศนะคะ เพราะว่า uncomfortable <laughs> รู้สึกไม่สะดวกจิตสะดวกใจค่ะ ไม่ตกเครื่องนะคะ เวลากระชั้นชิดขากลับต่อเดียวนะคะ เจ้าหน้าที่บนเครื่องบินเนี่ยน่ารักมากเลยอะ เขารู้ว่าเวลาเนี่ยเหลือน้อยสำหรับคนที่ต่อเครื่องที่เวลาน้อยไง เขาก็บอก gate หมดเลยว่า ปลายทางที่ 1 2 3 4 5 gate ที่เท่าไหร่ แล้วเครื่องบินเราจอดอยู่ที่ gate ที่เท่าไหร่ แล้วเขาก็ประกาศว่าผู้โดยสารที่ต่อมีเวลา 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ให้นั่งก่อนนะ ให้ผู้โดยสารที่ต้องไปต่อเวลาน้อยไปก่อน แล้วโบ๊ทกับบิเตอร์นะ เดินทางครั้งนี้ได้นั่งแถวเกือบสุดอะอยู่แถว 3 นับจากข้างหลังกับแถวที่ 2 นับจากข้างหลังอะสบายเลยอะเพราะว่า
เจ้าหน้าที่ก็ไม่มี
ผู้โดยสารทุกคนนั่งอยู่กับที่นะคะ
ไม่ใช่ไม่มีนะ เดินทางอย่างเดียวนะ
คนที่เดินออกนี่เป็นคนที่มีเวลาเหลือน้อยนะคะ
เครื่องก็เสีย
เราก็สามารถทำเวลาได้โดยที่
โดนัทกับ
ไม่ตกเครื่องเลยนะคะ
มีร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูวิดีโอป้าโอ๊ตขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ปุยปุย แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ รอรถมารับไปที่ลานจอดรถจ้า